จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
มารับฟังข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สี่วันนี้มีฝนตกหนักต้องเฝ้าระวังทั้งหมด สี่สิบห้า อำเภอจะเป็นบ้านท่านจังหวัดท่านอำเภอท่านหรือไม่ไปติดตามข้อมูลกันค่ะแต่ก่อนจะไปฟังข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักมารับฟังข้อมูลสถานการณ์ภาพรวมฟ้าฝนของประเทศไทยกันก่อนค่ะแจ้งเตือนอีกครั้งค่ะฝนจะเริ่มกลับมาตกอีกครั้งค่ะในภาคเหนือภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางด้วยสำหรับภาคใต้จะเป็นช่วงมรสุมของภาคใต้จะมีฝนตกยาวเลยทีเดียวค่ะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนค่ะในวันที่หกถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะและมีคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยระมัดระวังการเดินเรือและมีฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมแรงกันด้วยค่ะส่วนในวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดพฤศจิกายนแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทางฝั่งภาคเหนือตอนบนค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ติดตามการอัปเดตได้ทุกวันค่ะพื้นที่ต้องเฝ้าระวังอำเภอใดบ้างติดตามการอัปเดตได้ผ่านทางช่องจุจูพยากรณ์ได้เลยค่ะอัปเดตข้อมูลพายุพายุที่ชื่อว่าไต้ฝุ่นยินซิ่งค่ะก็มีการพัฒนาตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นเรียบร้อยแล้วซึ่งอยู่บริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะและแน่นอนค่ะเคลื่อนตัวมายังทะเลจีนใต้ช่วงประมาณวันที่สิบพฤศจิกายนก็จะมาทางเวียดนามลาวนะคะจะมีทิศทางคล้ายๆกับพายุจามีเลยทีเดียวค่ะจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามประมาณวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้ซึ่งมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาก็จะทำให้พายุลูกนี้นั้นอ่อนกำลังลงและสลายตัวไปค่ะทิศทางอย่างที่ย้ำไปค่ะว่าจะมีทิศทางคล้ายๆกับพายุจามีนั่นเองซึ่งพายุหยินซิ่งนั้นเมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้และขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามจะทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมฝั่งทะเลอันดามันนั้นพัดเข้าหาตัวพายุทำให้มีฝนตกหนักในทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งทะเลอันดามันนั่นเองแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างมีฝนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะแจ้งเตือนพี่น้องอีกครั้งค่ะในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนจะมีฝนบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างและในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนให้เฝ้าระวังพื้นที่ฝนตกหนักทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันค่ะสามารถติดตามการอัปเดตข้อมูลได้ทุกวันค่ะผ่านทางจุจูพยากรณ์ทางช่องนี้ได้เลยค่ะสำหรับท่านใดอยากจะรู้ว่าบ้านของท่านตกหรือไม่ตกวันไหนให้พิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดมาได้เลยค่ะเราจะดูให้มากที่สุดเพื่อพี่น้องจะได้เตรียมรับมือกันอย่างทุกวันค่ะและต่อจากนี้มาพบกับข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักจังหวัดท่านอำเภอท่านที่มีฝนตกหนักที่สุดหรือไม่ไปฟังจากการรายงานของเราได้เลยค่ะแจ้งเตือนฝนถล่มนะคะในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้และในวันนี้มีฝนตกหนักทั้งหมด สี่สิบห้า อำเภอค่ะตกหนักสุดจะเป็นที่อำเภอบ้านท่านเวลาใดบ้างไปฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้มีฝนตกหนักทั้งหมด สี่สิบห้า อำเภออันดับที่หนึ่งค่ะฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่ภาคเหนือและยังคงมีฝนตกที่ภาคใต้และฝนตกเล็กน้อยปลายๆบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างในบางพื้นที่ด้วยค่ะเริ่มตั้งแต่ในช่วงของบ่ายสามโมงจนถึงห้าโมงเย็นของวันนี้ค่ะปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ สิบสามมิลลิเมตรและตั้งแต่ภาคเหนือค่ะจังหวัดลำพูนค่ะมีฝนตกหนักทั้งหมดอยู่สี่อำเภอค่ะได้แก่อำเภอบ้านทิอำเภอเมืองลำพูนส่วนที่อำเภอป่าซางอำเภอแม่ทาอำเภอบ้านห้องจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นั่นเองค่ะไปดูต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีฝนตกหนักทั้งหมดแปดอำเภอด้วยกันค่ะได้แก่ อำเภอดอยหล่ออำเภอสันป่าตองอำเภอหางดงอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอสารภีอำเภอสันกำแพงค่ะส่วนที่อำเภอแม่ออนอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันทรายอำเภอแม่ริมจะมีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะไปดูกันต่อที่จังหวัดลำปางค่ะมีฝนตกอยู่ทั้งหมดหกอำเภอค่ะที่อำเภอเมืองลำปางถือได้ว่าอำเภอเมืองลำปางจะมีฝนตกทั่วทั้งอำเภอเลยทีเดียวส่วนที่อำเภอเมืองปานอำเภอแจ้ห่มอำเภองาวอำเภอแม่เมาะอำเภอห้างฉัตรจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะโดยภาพรวมของภาคเหนือจะมีฝนตกเล็กน้อยโปรยปลายนะคะและตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนตากลำพูนลำปางเชียงใหม่จะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่นั่นเองค่ะยกเว้นพื้นที่ที่กล่าวมาจะเป็นฝนตกหนักค่ะไปดูต่อที่ภาคใต้ค่ะจะเป็นฝนตกรองลงมานะคะในภาคใต้จะมีเริ่มตั้งแต่จังหวัดตรังค่ะมีฝนตกบริเวณอำเภอย่านตาขาวอำเภอปะเหลียนอำเภอนายงมีฝนตกในบางพื้นที่ไปดูต่อที่จังหวัดพัทลุงค่ะมีฝนตกหนักรองลงมาค่ะอยู่ที่อำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์ค่ะแล้วไปดูต่อที่จังหวัดสตูลค่ะมีฝนตกหนักรองลงมาที่อำเภอทุ่งว้าและอำเภอมะนังนั่นเองค่ะไปดูต่อที่จังหวัดยะลาค่ะมีฝนตกหนักรองลงมาอยู่ที่อำเภอเมืองยะลาอำเภอยะหาอำเภอกรงปีนังอำเภอรามันอำเภอทานโตอำเภอเบตงอำเภอบรังสตาก็จะมีฝนตกในบางพื้นที่ด้วยค่ะไปดูต่อที่จังหวัดนราธิวาสมีฝนตกหนักรองลงมานะคะอยู่ที่อำเภอจะนะอำเภอสุขิรินอำเภอแว้งอำเภอสุไหงปาดีอำเภอเจาะไอร้องอำเภอระแงะอำเภอรือสออำเภอศรีสาครไปดูต่อที่จังหวัดปัตตานีค่ะมีฝนตกหนักบริเวณอำเภอโคกโพและอำเภอแม่ลานค่ะสำหรับภาพรวมภาคใต้จะมีฝนตกเล็กน้อยปานกลางทั่วทั้งภาคใต้ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนจรดภาคใต้ตอนล่างนะคะยกเว้นบริเวณอำเภอที่จังหวัดที่กล่าวมาก็จะมีฝนตกหนักค่ะซึ่งในเวลาเดียวกันของเวลาบ่ายสามโมงนะคะก็จะมีฝนตกบริเวณของภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างด้วยนะคะบริเวณที่มีสีฟ้านี้เลยค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่สองค่ะมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะในช่วงเวลาตีห้าจนถึงหกโมงเช้าของวันนี้ปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่สิบมิลลิเมตรค่ะเริ่มตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีฝนตกอยู่สี่อำเภอได้แก่อำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางอำเภอชะอำอำเภอหนองหญ้าปล้องและอำเภอบ้านลาดค่ะและมีฝนตกพื้นที่รองลงมาค่ะในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะที่อำเภอบางสะพานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์อำเภอทับสแกอำเภอสะพานน้อยก็จะมีฝนตกในบางพื้นที่เช่นกันค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่สามค่ะอันดับที่สามอยู่ที่ภาคใต้และมีฝนตกในบางพื้นที่นะคะในภาคเหนือด้วยตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงบ่ายสองค่ะของวันนี้ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่สิบมิลลิเมตรค่ะและตั้งแต่ภาคใต้ค่ะมีฝนตกหนักอยู่ที่จังหวัดพังงาในอันดับที่สามนะคะตกหนักอันดับที่สามอยู่ทั้งหมดสี่อำเภอที่พังงาค่ะได้แก่อำเภอคุระบุรีอำเภอตะกั่วป่าอำเภอกระปงค่ะถือว่ามีฝนตกทั่วทั้งอำเภอเลยทีเดียวแต่ที่อำเภอเมืองพังงาอำเภอทับปุดจะมีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะไปดูกันต่อที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนตกหนักทั่วทั้งอำเภอนะคะอยู่เก้าอำเภอได้แก่อำเภอบ้านตาขุนอำเภอวิภาวดีอำเภอพนมอำเภอคีรีนิคมอำเภอบ้านนาเดิมอำเภอพุนพินนะคะก็จะถือว่ามีฝนตกทั่วทั้งอำเภอส่วนที่อำเภอเคียนซา อำเภอบ้านนาสารอำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอเวียงสะจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะไปดูกันต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีฝนตกหนักบริเวณอำเภอถ้ำพันราอำเภอฉวางค่ะแล้วก็ไปดูต่อที่จังหวัดนราธิวาสจะมีฝนตกหนักอยู่สามอำเภออำเภอบาเจาะอำเภอรือเสาะอำเภอยี่หงอนะคะจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ไปดูต่อที่จังหวัดปัตตานีค่ะมีฝนตกหนักอยู่สามอำเภอซึ่งก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะที่อำเภอกระเพาะอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอมายอและอำเภอสายบุรีค่ะไปดูต่อที่จังหวัดยะลาค่ะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของอำเภอรามันค่ะและมีฝนตกหนักรองลงมาในอันดับที่สามนะคะอยู่ที่ภาคเหนือและตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในอำเภอจอมทองอำเภอฮอดอำเภอดอยคำอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันกำแพงอำเภอแม่ออนค่ะไปดูต่อที่จังหวัดลำพูนก็จะมีฝนตกบริเวณที่อำเภอบ้านโฮ่งนะคะซึ่งถือได้ว่าไล่ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่จะมีฝนโปรยปลายเกือบทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่สี่ค่ะมีฝนตกหนักในภาคกลางค่ะในวันนี้ตั้งแต่เวลาสองทุ่มจนถึงสามทุ่มของวันนี้ปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่สิบมิลลิเมตรซึ่งตั้งแต่อันดับที่สอง สาม สี่จะมีปริมาณน้ำฝนใกล้เคียงกันเลยนะคะในภาคกลางเริ่มตั้งแต่ไล่ตั้งแต่จังหวัดราชบุรีค่ะมีฝนตกหนักอยู่สี่อำเภอค่ะได้แก่อำเภอจอมบึงอำเภอโพธารามอำเภอบ้านโป่งและอำเภอเมืองราชบุรีและพื้นที่ฝนตกรองลงมาในอันดับที่สี่นี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะถือว่าตกทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวในปริมาณฝนเล็กน้อยโปรยปลายนะคะแล้วก็ยังมีฝนตกรองลงมาโปรยปลายเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือกันด้วยค่ะอย่างไรก็ตามตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะมีฝนตกด้วยนะคะบริเวณภาคเหนือเนื่องจากเกิดการปะทะอากาศระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนชื้นระวังลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่นะคะให้เฝ้าระวังกันด้วยอาจจะมีฝนตกต่อเนื่องกันค่อนข้างจะหลายชั่วโมงนะคะแต่จะเป็นฝนไม่ได้ตกหนักมากแต่หลายชั่วโมงก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ในบางพื้นที่ค่ะไปติดตามสถานการณ์กันต่อค่ะในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนค่ะอันดับที่หนึ่งของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนก็จะมีอันดับที่หนึ่งอยู่อันดับเดียวนะคะในภาคเหนือแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยโปรยปลายทั่วทางภาคใต้ค่ะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงจนถึงยาวอีกหลายชั่วโมงเลยนะคะในภาคเหนืออย่างที่บอกไปค่ะว่าให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยอาจจะเป็นไม่ได้ฝนตกหนักมากแต่ตกหลายชั่วโมงไล่ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะตกหนักอยู่สามอำเภอได้แก่อำเภอบางมะผ้าอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจะมีฝนตกหนักทั่วทั้งอำเภอเลยทีเดียวค่ะส่วนที่อำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอปายนะคะจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่สำหรับภาพรวมนะคะพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะก็จะมีฝนตกแทบทั้งจังหวัดนะคะจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางยกเว้นอำเภอที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีฝนตกหนักนั่นเองค่ะไปดูต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็จังหวัดตากจังหวัดลำพูนสุโขทัยจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะเกือบทั่วทั้งจังหวัดเลยทีเดียวค่ะสำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนนะคะเล็กน้อยปรอยๆทั่วทั้งภาคเลยทีเดียวนะคะภาคใต้ ภาคใต้ตอนบนจนถึงภาคใต้ตอนล่างภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันค่ะระวังฝนตกน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะตามการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะในสำหรับในภาคใต้นะคะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในช่วงนี้นั่นเองค่ะและนี่คือข้อมูลประจำในวันที่หกถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาและอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 